สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่กำลังติดตามรับชมนะคะค่ะตัวคลิปรีวิวรถกระบะนะคะ วันนี้นะคะพัดก็อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีรถอีกคันนะคะ ใครที่มองหาตัวกระบะสี่ประตูนะคะอ่ะบอกเลยนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะพัดฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการอัปเดต แล้วก็รับชมตัวคลิปรถเข้าใหม่นะคะ หรือว่าจะเป็นคลิปไหนรถอะไรนะคะอ่ะวันพรุ่งนี้ติดตามไว้นะคะว่าพรุ่งนี้พอจะเอารถอะไรมารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้นะคะมีคันที่อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะนะเป็นตัว Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E นะคะ คันนี้เป็นตัว Prerunner เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ได้เป็นตัว สี่ ประตูนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ไม่นะคะ หลักหมื่นนะคะ รถสวยๆ รถสภาพดีๆนะคะ น้องๆป้ายแดง อ่ะ วันนี้เอามาอัปเดตให้ดูกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะคะ ตัวไฟนะคะ ได้เป็นไฟ multi reflector นะคะ ชุดโคมไฟหน้าซ้ายขวานะคะ โคมไฟนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะคะ สภาพสวยๆใสๆอย่างนี้เลยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีแดงนะคะ ใครที่มองหารถสีแดงชอบสีนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าวันนี้เอามาให้แล้วได้เป็นสีประตูเป็นตัว Revo นะคะ ใครมองหาอยู่นะคะนะติดต่อเข้ามาหาพัดได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดการออกรถได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามีรายได้ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ เครดิตดีนะคะ รับไปเลย เอ่อ รับเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หรือไม่มีเครดิตนะคะ ตัวนี้ปี สิบหก นะคะ เรามีดอกเบี้ยที่แฟนเริ่มต้นให้ที่ สามจุดศูนย์เก้า นะคะ สี่ ปีนะคะ ตัวดอกเบี้ยอ่าใครสนใจยังไงนะคะ สอบถามรายละเอียดกับพัดได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้ารายได้เป็นสองเท่าของค่างวดนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ อาชีพชัดเจนนะคะ มีแหล่งที่มาของรายได้นะคะ ตรวจสอบแหล่งที่มาของรายได้ได้นะคะ อันนี้ออกรถได้เลยนะคะ มาหาพัดเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอน ได้รถไปใช้แน่นอน ขอเพียงแค่ลูกค้าไม่ติดเครดิตบูโรนะคะ อันนี้พอช่วยได้นะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เสริมเหล็กกันชนด้านหน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะนะคันนี้นะคะ สภาพรถนะ สีด้านหน้าตัวรถนะคะ ฝากระโปรงสีหน้า สีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีกลับไม่มี กลับสีมาแน่นอนเป็นสีเดิมโรงงานนะคะ สีสวยๆเรียบๆเนียนๆนะคะ ผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ สันนะคะเนี่ยค่ะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะคะ เดิมๆนะคะ รถสวยๆเลยนะคะ ใครที่มองหากระบะนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ แก้มด้านซ้ายนะคะเนี่ยค่ะ สันมุมนะคะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะคะ สีเรียบๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะคะ ในส่วนของแม็กกับยางนะคะ ตัวแม็กนะคะเป็นแม็กอันดรอยจากโรงงานนะคะ แม็กสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวแม็กแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยกินฟุตบาทเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ตัวโครงสร้างรถเนี่ยค่ะ ตัวรถโครงสร้างเดิมสีเดิมนะคะ โช้คหน้านะคะเนี่ยค่ะ เดิมนะคะ ไม่มีการโหลดการตัดนะคะ โครงสร้างด้านในนะคะ ไม่มีสนิมเลยนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ รูกลมๆมนๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนต่างๆนะคะอยู่ครบมีให้เห็นนะคะเนี่ยค่ะ ในส่วนของด้านข้างฝั่งด้านซ้ายนะคะ ตัวสีประตูด้านหน้าด้านหลังนะคะ สีเรียบๆเนียนๆนะคะ สีไม่มีรอกไม่มีร่อนนะคะ มือเปิดได้เป็นตัวโครเมียมนะคะนะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียม พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ คันนี้ติดคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวรถติดฟิล์มแล้วเรียบร้อย อันนี้รถเน้นสภาพ โครงสร้างเดิมสีเดิมไม่เคยกลับสีมาแน่นอนนะคะ การเก็บรายละเอียดตัวรถเก็บให้แล้วนะคะ รถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานแล้วนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆรอยเบียดรอยขีดข่วนนะคะ อันนี้เราขัดปัดเก็บให้แล้วนะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ใครที่มองหาอยู่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้รถสวยรถเกรด เอ นะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ เดี๋ยวก็พาดูตัวโครงสร้างตัวรถนะคะ ว่ารถไม่มีชนมานะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ประตูนะคะ ฝั่งด้านซ้ายนะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดอาร์ตนะคะ คมสันนะคะ คมคมสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆเลยนะคะอ่ะในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถนะคะนะคะ การันตีเลยนะคะ ว่ารถไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ รถทุกคันนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายโอนได้นะคะ มาต่อในส่วนของด้านหลังนะคะ กระบะด้านหลังนะคะ ตัวรถสีรถนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบๆสวยๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อน สติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะคะ ตัว แซด ซี ฝั่งด้านซ้ายนะคะ แนบนะคะ เนี่ยค่ะ โครงสร้างตัวรถนะคะ ไม่มีสนิมเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ โคมไฟด้านหลัง ทั้งสองฝั่งข้างนะคะนะเดิมๆสวยๆนะคะ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีเหลืองเช่นเดียวกันนะคะ ตัวฝาท้ายสีเรียบๆเนียนๆไม่มีรอกไม่มีร่อนนะคะ มือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ตรงฝาท้ายนะคะ อักษรโลโก้ต่างๆนะคะคำว่า Highlander อ่าสัญลักษณ์ตัว E คำว่า Revo แล้วก็ Toyota นะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะนะตัวนี้นะคะ รถเดิมๆ รถสวยๆนะคะ กันชนนะคะ กันชนเป็นตัวโครเมียมนะคะ เป็นกันชนเดิมโรงงานนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ตัวกันชนแทบจะไม่มีขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลยนะคะ สภาพรถนี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พี่ๆท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของกระบะ ภายในกระบะตัวนี้มาพร้อมกับตัวแม็กไลเนอร์นะคะ ได้แม็กไลเนอร์มาด้วยนะคะเนี่ยค่ะแม็กไลเนอร์สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ มาต่อในส่วนของฝั่งด้านขวานะคะ ในส่วนของฝั่งด้านขวาตัวรถนะคะ สีนะคะ เรียบๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีรอกไม่มีร่อนนะคะ สีผิวสวยๆนะคะ ยางนะคะแม็กนะคะ แม็กแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ตัว แซด ซี โครงสร้างนะคะเนี่ยค่ะเลขตัวถัง แซด ซี นะคะ จุดเดิมนะคะ ทุกจุดนะคะ การันตีเรื่องตัวรถไม่มีตัดต่อตัวเครื่องตัวถังตัวเลข แซด ซี นะคะ เราไม่มีการดัดแปลงมาแน่นอนนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าพี่ๆท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถเช็คประวัติตัวรถกับศูนย์ได้เลยนะคะ เรายินดีให้เช็คเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของภายในนะคะ ภายในคันนี้จะได้เป็นสีดำนะคะอ่ะ คอนโซลดำนะคะ พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอ เครื่องเล่น เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เป็นหน้าจอ Android นะคะ ขนาด หกจุดห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัว Air นะคะ Air เป็น Air Analog ใช้งานง่ายนะคะอ่าเจ้าของเดิมนะคะ ตัวนี้ติดตั้งซับเบสให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องเสียงเพราะๆนุ่มๆเลยนะคะ ปรับฟังเสียงเบสเสียงทุ้มเสียงอะไรได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตัวนี้เขาติดซับเบสให้แล้วนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ภายในภายนอกตัวรถบอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยๆ สภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ หุ้มเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยนะคะนะแต่งครบพร้อมเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ใน ห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ไปดูโครงสร้างด้านหน้าแล้วก็ตัวห้องโดยสารกัน ไอห้องเครื่องโทษทีนะคะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ มาดูกันเลยนะคะ พามาดูในส่วนของห้องเครื่องตัวรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องพัดบอกเลยนะคะว่าเนี่ยสภาพห้องเครื่องคือไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีเยิ้มของตัวน้ำมันเครื่องเลยนะคะ ตัวห้องเครื่องนี่คือแห้งสนิทเลยนะคะ บ่งบอกได้ว่าเจ้าของเดิมรักษารถได้ดีมากเลยนะคะ ตัวจุดต่างๆนะคะนะแห้งสนิทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่นะคะเนี่ยค่ะ รอย ต่อระหว่างตัวน็อตหัวเครื่องต่างๆนะคะนะเนี่ยค่ะ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ มาต่อในส่วนของแก้มฝั่งด้านซ้ายนะคะเนี่ยค่ะ แก้มซ้ายเดิมๆนะคะ สวยๆอ่าต่อมาในส่วนของคานด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายนะคะ คานเดิมนะคะ รูกลมๆมนๆเม็ดอาร์ตแล้วก็ตัวมอกจากโรงงาน แผ่นเพจเดิมโรงงานสวยๆนะคะ เรียบๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของคานนะคะเนี่ยค่ะ คานนะคะ เม็ดอาร์ตรูกลมๆมนๆนะคะ หัวน็อตไม่เคยขยับนะคะ คานหน้าเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาในส่วนของคานฝั่งด้านขวานะคะ ฝั่งคานเอ่อ คานฝั่งด้านขวานะคะ ก็จะ เรียบๆเนียนๆนะคะ หัวน็อตไม่ขยับเช่นเดียวกันนะคะ เม็ดอาร์ตรูกลมๆมนๆจากโรงงานนะคะ ทุกจุดนะแทบจะเดิมเลยนะคะ เดิมโรงงานทั้งนั้นนะคะ บอกเลยว่ารถสวยรถเดิมนะคะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ตัวรถการันตีไม่มีเข้าโครงสร้างมาแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ เราขายรถมาแล้วนะคะ ยี่สิบสาม ปีนะคะ ใน ชื่อบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วก็ที่เป็นที่ของเราเองออนไลน์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากจะมาชมรถตัวจริงมาเยี่ยมชมบริษัทเรานะคะ ติดต่อหาพัดมาได้เลยนะคะ อ่า สะดวกเวลาไหนนะคะ แจ้งมาเลยนะคะ ของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าอยากได้รถนะคะ ปรึกษาสอบถามข้อมูลกับเราได้เลยนะคะ ดันทุกคันจบทุกเคสแน่นอนนะคะ เพียงแค่ว่าลูกค้าไม่ติด เครดิตบูโรนะคะ ยินดีช่วยทุกเคสให้รถไปใช้แน่นอนนะคะ ประสบการณ์งานขายนะคะ ของพัดมากกว่า สาม ปีนะคะ ปล่อยรถไปแล้วกว่า สามร้อย คันนะคะ ทำเคสจบนะคะ ทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอาชีพไหนค้าขาย เกษตรกรนะคะ มีอาชีพมีรายได้ตรวจสอบรายได้ได้ทำให้ได้รถไป ใช้แน่นอนนะคะ มาต่อกันนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตไม่เคยขยับเช่นเดียวกันนะคะนะ ในส่วนของด้านในฝากระโปรงนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เคยทำสีมานะคะ รูกลมๆมนๆนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูดูตรงนี้นะคะ จะมีตัว อ่าโลโก้ toyota ประทับลงที่ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะในจุดต่างๆขอบคิ้วเม็ดอาร์ตรูกลมๆมนๆนะคะต่างๆจากโรงงานนะคะอยู่ครบมีให้เห็นสติกเกอร์นะคะในส่วนของฝากระโปรงนะคะ เนี่ยค่ะรถสวยๆรถเดิมๆอย่างนี้นะคะมั่นใจเลยเลยนะคะแผ่นกันความร้อนนะคะรถปีสิบหกแผ่นกันความร้อนนะคะสภาพสมบูรณ์นะคะนะไม่มีขาดไม่มีย้วยนะคะรถสวยๆอย่างนี้นะคะอยากให้พี่ๆเอาไปใช้อยากให้พี่ๆมั่นใจเลยเลยนะคะว่าได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะคะอ่าสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะคะแคปหน้าจอแคปทะเบียนรถมาสอบถามกับพัดได้เลยนะคะเดี๋ยวว่าจะพาไปฟังในส่วนของเสียงเครื่องคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวพัดให้ดูเลขไมล์นะคะแล้วก็อันนี้คือสตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยนะคะเครื่องเสียงรอบเดินนะคะต่างๆนิ่งๆเงียบๆไม่มีสะดุดนะคะ ตัวเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน หลักร้อยนะคะใครที่มองหารถปีสิบหกใช้งานน้อยมากนะคะเฉลี่ยออกมาต่อเดือนแล้วนะคะแทบจะวิ่งไม่ถึงพันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทุกอย่างนะคะเครื่องเล่นแอร์นะคะตัว เบสที่ติดมาซับเบสติดมานะคะใช้งานได้ปกตินะคะเนี่ยค่ะ ติดใช้งานได้นะคะเครื่องเสียงเครื่องเล่นนะคะใช้งานได้ปกติแอร์เย็นปกตินะคะรถพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆนะคะสนใจนะคะคันนี้นะคะสอบถามกับพัดได้โดยตรงเลยนะคะอ่ะออกรถนะคะนึกถึงแพตตี้เพชรยนต์ได้เลยนะคะขายรถมา มีทุกรุ่นทุกแบบ ที่พี่ๆต้องการไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะรถตู้รถ พี พี วี รถครอบครัวนะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะของเรานะคะเพชรยนต์มีรถให้เลือกมากกว่าสี่ร้อยคันแน่นอนนะคะสนใจยังไงนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อสรุปรายละเอียดให้ฟังอีกทีนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Toyota นะคะ Revo สองจุดสี่ ตัว E เป็น Prerunner สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะคะใครที่มองหาอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้นะคะปี สองพันสิบหก นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทนะคะลูกค้าเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์กันไปเลยไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ได้นะคะตัวรถจัดยอดได้ล้นนะคะออกรถได้นะคะลูกค้าอาชีพอะไรก็ออกรถได้เพียงแค่มีรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะคะมีอาชีพชัดเจนนะคะตรวจสอบแหล่งที่มาของรายได้ได้นะคะเอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะลูกค้าพนักงานบริษัทนะคะสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนนะคะ statement นะคะย้อนหลังหกเดือนนะคะถ้าเป็นอาชีพค้าขายนะคะเน้นหน้างานนะคะ statement เดินบ้างไม่เดินบ้างใช้ได้เหมือนกันนะคะทุกอาชีพนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะสนใจยังไงปรึกษาพัดก่อนได้เลยนะคะวันนี้นะคะพัดตัวขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ